เมื่อฟักทองของยายสำลียังไม่หมดก็ต้องหาเมนูทำต่อ
เรา บาง
เมนูก็ทำยากเกินไป
เลย
ได้ออกมาเป็นเมนูนี้แหละ
อันสาวฉันก็นี่บ่ม่มแกงอ่อมฟักทองใส่หมูคือเก่าละจ้า
ฉันคิดจะบ่เฮ็ดแกงอ่อมก็ย้อนว่าฉันเฮ็ดและก็ย่านหมู่เบื่อพอสุดท้าย
ดู แต่
ฉันก็ไม่มมมันค่ะทุกคน
อ่ะ
มาไหนๆก็ไม่มมแกงอ่อมแล้ว เราก็มาหั่นหอมกันเลยจ้ะหั่นกระเทียมต่อนะจ๊ะป้าข้างบ้านถามชนัดดาว่าหอมและกระเทียมจะเอาไปโขลกอยู่แล้วจะหั่นทำไมอีก
จ้า จ้า หอม แม่
ป้า มันก็เป็นเคล็ดลับของคนทำกับข้าวอีกอย่างหนึ่งหอมและกระเทียมมันมีรูปทรงโค้งๆเว้าๆใช่ไหมถ้านำไปโขลกแบบไม่ต้องหั่นมันก็จะกระเด็นกระดอนใส่ตาป้านะ
หนึ่ง ล่า มัน แต่ถ้าหากว่าป้าหั่น
มันก็จะมีส่วนที่เป๊ะๆสัมผัสกับก้นครกแล้วมันจะไม่กระเด็นจ้าป้าเก็ตแล้วชนัดดาจะไปต่อใครที่โขลกอยู่น่ะ
สั จ้า Wow. ตะไคร้
ก็ต้องหั่นเหมือนกันนะ
เพราะ
ต้องการให้มันมีขนาดเล็กและโขลกง่ายส่วนของตะไคร้น่ะโขลกให้ละเอียดเลยนะโขลกไม่ละเอียด
ใน ถ้า
เวลาเคี้ยว มันก็จะเป็นแง่ๆนั่นแหมจากคำว่าแง่ๆไหมอธิบายไม่ถูกเอาตามนั้นแหละอ่ะนะพริกสดลงไป
รู้ คะ ใส่
ใส่หอมแดงลงไป แล้วก็กระเทียมลงไปนะ แล้วก็โขลกส่วนผสมทุกอย่างให้พอหยาบๆเวลาที่เคี้ยวโดนหอมในน้ำแกงอ่อมนะ
คะ เว
ฟินมากแค่นี้พอนะทุกคน
เอา ว้า
ขวดขึ้นมาแม่สาวขวดขึ้นมาแม่
ว
นั่นละเครื่องแกงที่ตักขึ้นมาเอาลงไปใส่ในหม้อเลยคั่วเครื่องแกงให้มีกลิ่นหอมไปเลยทุกคน
เนี่ย เฮ้ย หลัง
จากนั้นชนดาจะใส่หมูลงไปนะ แล้วก็คั่วด้วยไฟปานกลางจนกว่าหมูจะสุกประมาณ
นะ
80% นะ
การ
คั่วแบบนี้จะทำให้หมูมีกลิ่นหอมมาก แล้วเราก็จะเติมน้ำล้างครกลงไปนะ
แล้ว ปรุง
รสกันต่อเลยจ้า
ใส่
น้ำปลาร้าลงไป2ทัพพี
แล้ว
ก็ใส่ผงนัวลงไป ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายแซ่บหลายต่อด้วยเกลือนะคะ
ตาม
ใส่เกลือไป1ช้อนชา
คะ แล้ว
ก็คุเลคุเลให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันสักนิดต่อไปเราก็จะใส่ฟักทองลงไป
หนึ่ง ฟัก
ทองเนี่ยหั่นชิ้นค่อนข้างใหญ่โคโลเคเล่นะ
เวลา
ที่เขาสุกเขาก็จะเปื่อยเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยลงอีกนิด
ใบ
ยี่หร่าที่เพื่อนเอามาให้ก็ยังไม่หมดก็เลยเอามาใส่ด้วยกันเลย
โอ้ยแกงอีหยังนอบัดทีนี้สมปูสมปุยอยู่
<laughs> กินได้ค่ะทุกคนกินได้เหมือนเดิม อร่อยด้วยมะกรูดลงไปสักนิดนึงนะคะก็จะใส่ต้นหอมลงไปจ้าต่อด้วยใบแมงลัก
ใส่ใบ แล้ว ตาม บ้านชนะดาเอิ้นผักคุณตูเด้อจ้ากลิ่นต่ำกันเลยค่ะพี่น้องค่ะ
จากสิหอมใบคุณตูหรือว่าสิหอมใบยี่หร่า
หมุน
อุ้ยปุ้ยกันเลยทีเดียว
พอชิม
รสชาติดูนะอู้ว้าวอู้มันแซ่บค่ะทุกคน
โอ้ เป็น
แกงอ่อมที่มีรสชาติเผ็ดร้อนแรงมากค่ะเมนูนี้ทำให้ชนดารู้เลยว่าเราจะสามารถนำใบยี่หร่าไปทำเมนูอะไรได้บ้างสำหรับวันนี้ชนดาพาทำขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ
เม ร่าง สำหรับ
ขอไปปั้นข้าวเหนียวคุยน้ำอ่อมก่อนหิวลาฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์และกดคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับชนดาในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ
ขอ ไฟ